โรค aids เป็นปัญหาสังคมและปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของโลก เฉพาะในประเทศไทยมีการประมาณการกันว่า มีประชากรที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี มากกว่า หนึ่งล้านคน และในจำนวนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนับแสนคน จึงกล่าวได้ว่าโรค aids เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยจำนวนมากต้องเสียชีวิตและทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บป่วยต่างๆ และก่อให้เกิดปัญหาในเชิงสังคมอีกนานับประการ โรค aids ยังคงเป็นปัญหาใกล้ตัวที่น่าเป็นห่วง ปัจจุบันกลุ่มที่มีการติดเชื้อสูงขึ้น ได้แก่กลุ่มเยาวชน ผู้ใช้แรงงาน และกลุ่มแม่บ้าน ในกลุ่มแม่บ้านหรือคู่นอนประจำประมาณการกันว่า เป็นร้อยละ สี่สิบ ของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ ซึ่งเกิดจากการที่สามีหรือคู่นอนของตนไปมีพฤติกรรมเสี่ยงนอกบ้าน และขาดความตระหนักในผลที่จะเกิดขึ้น ดังนั้น หากทุกคนมีความซื่อสัตย์รักครอบครัว รู้จักใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ก็จะสามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ สถาบันครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมคุณภาพ ผมจึงอยากเห็นครอบครัวไทยตระหนักในเรื่องนี้ และส่งเสริมค่านิยมในความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นหลังต่อไป